เล่าว่าทำไมวัดบางพยอมนะคะถึงมีเรือเยอะค่ะ
เพราะการ ที่วัดบางพยอม มีเรือหลายลำเนี่ยก็ก็เนื่องมาจาก ทางปู่ทางพ่อปู่ย่าตายายเรียกว่าปู่ย่าตายายนะ ก็เล่นมาตลอด เมื่อก่อนนี้ก็เล่นกันมา มีเรือประจำวัดอยู่ประจำ ก็ ก็มันก็ทรุดโทรมนะพังไปของเก่าอะนะ ของเก่าพังไปนี่ก็ ก็ได้ ความศรัทธาของชาวบ้านที่สืบเนื่องกันมาสืบต่อกันมานะศรัทธาในเรื่องกีฬาทางน้ำ นะ ก็ <coughs> ของเก่ามันผุมันพังไปมันก็เสื่อมสลายไป นี่ก็ เกิดดำริขึ้นมาว่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ นะสร้างขึ้นมาใหม่ เมื่อก่อนนี้ก็มีเรือที่ขุด ต่อจากของเก่ามาก็มีเรือลำนั้น ประชากรไทยที่ขุดมา จาก ต้นไม้ทั้งต้นต้นตะเคียน แล้วต่อมาต่อมาคันลำนั้นก็เกิดการชำรุดใช้อะไรไม่ได้สู้เขาไม่ได้ว่ากันนะไปลงน้ำแข่งสู้เขาไม่ได้ ก็มาต่อขึ้นใหม่ ต่อขึ้นใหม่ก็ ลำที่ต่อมาก็ลำนี้ <coughs> ลำนี้ลำประเภท สี่สิบฝีพายประเภทกลาง แล้วก็ต่อมาก็ลำนี้นะพอหลวงพ่อดำ นะพอหลวงพ่อดำแล้วก็ หลายๆลำนั้นนะไม่เราเราดอยขวัญแก้วเทพบุตรขวัญแก้วอะไรนะ ก็ ก็ช่วยกันมานะ ก็ฝีพายก็ช่วยกัน ไปแข่งแต่ละละงานละงานได้ เงินมามั่งอะไรมันก็เก็บ เก็บเอาไว้ แล้วก็มา ต่อกันขึ้นมานะก็ถึงมีหลายลำเนี่ยนะ ถึงมีหลายลำ ในจังหวัดพิษณุโลกนี่ก็คงจะมี วัดบางพยอมนะมั้งที่มีเรือเยอะกว่าเขาอะนะทาง ทางวัดโบสถ์เขาก็มีแต่เขาไม่มากถึงขนาดนี้นะ มีวัดละลำสองลำ ก็มีที่นี่แหละ ทั้งหมดที่ก็มีทั้งหมดหกลำ แล้วก็ ก็เล่นกันมาต่อเนื่องกันมานะตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายายนะ นะ ก็เป็นเป็นในสายเลือดนะก็ว่าได้นะ นะ เป็นสายเลือดที่สืบต่อกันมา ก็มี
ปีล่าสุดนะคะหลวงพ่อได้มีการส่งเรือเข้าไปแข่งขันบ้างไหมคะ
ก็ที่ได้รางวัลเลยก็ที่วัดใหญ่เรานี่เอง นะได้ลำนี้ได้ แชมป์ โล่พระราชทานนะประเภทเรือภายใน เรือภายในจังหวัด เต็มลำเทพบุตรขวัญแก้วนี่ก็ได้ ได้รองแชมป์นะ ได้รองแชมป์หรือไง จำไม่ได้หรอก
ได้ เทพบุตรได้แชมป์ปีหกหนึ่ง
อ่าปีหกหนึ่งได้แชมป์
ได้แชมป์รุ่นโอเพ่นทั่วไป
ปีนี้ก็ได้ทำมาปีแรกก็ได้แชมป์เลย และได้แชมป์ โลกพระราชทาน ปีที่ ปีที่สองลำ ปีที่สองของการสร้างนะก็หลุดไปปีที่สามก็ มาได้อีกมาได้คืนอีก มาได้คืนแล้วก็ปีที่แล้วนี่ก็ได้คืน <coughs> มัน ก็ไปหลายที่เหมือนกันนะเนาะ ก็ มันเป็นรองแชมป์ซะมากกว่าของคนของเราไม่ค่อยพร้อมนะ ไม่ค่อยพร้อมก็ ไปเอาคนในสถานในจังในที่ต่างๆนะในที่เขาเล่นเรือนะเอามาผสมมันก็ ก็ไปด้วยกันไม่ค่อยได้อะเนาะ ต่างคนต่างมา
เอ่อหลวงพ่อคะแล้วส่วนมากเอ่อฝีพายเนี่ยคะมาจากไหนอะคะ
ก็ส่วนในก็ในบ้านนี้บ้างบ้านเนี่ยนะในในหมู่บ้านนี้บ้างถ้าภายในก็เอาในบ้านเลย
ในหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นโอเพ่นก็ต้องเอาที่อื่นมาจากเพชรบูรณ์มั่งจากสุโขทัยจากอะไรอย่างเนี้ย พิจิตรก็ แล้วแต่เราจะมีทุนทำอะไรก็ต้องเป็นเงินเป็นทองหมดนะเขามาก็ต้องมีค่ากินค่าอยู่ค่าพาหนะก็ต้องจ้าง
อย่างเวลามีงานครั้งหนึ่งเนี่ยอ่าชาวบ้านอะไรเงี้ยได้มาช่วยในเรื่องของการดูแลฝีพายที่ส่งในนามของวัดบ้างไหมคะ
ถ้าเราไม่พร้อมในการจ้าง ก็ใน ไอ้ส่วนมากตอนซ้อมก็ไม่มีนะ ตอนที่ไปแข่งเขาก็มีเหมือนกัน มีมาช่วยทำกับข้าวมั่งอะไรบ้างนะ
อ๋อ
ก็เป็นความสามัคคีไปอย่างหนึ่งเหมือนกัน
พี่นะคะช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับผมกฤษกรแสงเสรีครับแฟรงค์ครับเป็นฝีพายของวัดบางพยอมครับผม
เดี๋ยวคุณพี่นะคะช่วยเล่าความเป็นมาหน่อยนะคะว่าใครชักชวนคุณพี่มาลงแข่งเรือค่ะ
อ่าเริ่มด้วยอ่าเริ่มนะครับทีแรกคือเมื่อก่อนพ่อพ่อเป็นฝีพายมาก่อนแล้วก็ติดตามพ่อจากนั้นก็ซึมซับมาเรื่อยๆเกิดความชอบก็เริ่ม เริ่มลง ซ้อมเริ่มเอ่อลงเล่นตอนอายุสิบสามครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครับ
คุณพี่นะคะลงแข่งมาแล้วกี่สนามแล้วรับหน้าที่อะไรคะ
ก็ถ้านับตั้งแต่แรกที่เริ่มเล่นก็ตั้งแต่อายุสิบสามนะครับจนตอนนี้ก็ถ้านับเป็นสนามอะนับนับไม่ได้แต่ถ้านับเป็นอายุปีก็ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สิบสี่แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มเริ่มเล่นเรือมาแล้วก็เพิ่งมาจะเป็นตัวจริงเมื่อเมื่อ หกเจ็ด ปีนี้เองนะครับตอนนี้รับตำแหน่งเป็น หัวเรือนะครับมีหน้าที่การอ่านเกมคุมจังหวะนะครับการให้สัญญาณ ฝีพายข้างหลังนะครับว่าเราจะ speed sprint ช่วงไหนนะครับจะอ่านเกมนะครับคอยอ่านเกม ให้จังหวะในการเคาะเพื่อเร่งความเร็วครับผม
จากประสบการณ์นะคะ คุณพี่พอมีวิธีที่จะชนะได้ไหมคะ
อ่าวิธีที่ชนะหนึ่งเราต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมบุคลากรคือเตรียมพร้อมฝีพายให้มากที่สุดเราต้องรู้ รู้กำลังฝีพายเรากับคู่ต่อสู้ว่า เราพอจะฟัดเขาได้ไหมสู้เขาได้แค่ไหนครับก็คือหลักๆเลยอยู่ที่ฝีพายเราเราต้องรู้ฝีพายเราว่าแข็งแค่ไหน
นะคะ ใช้เวลาฝึกซ้อมนานไหมคะ ก่อนที่จะลงแข่งขันค่ะ
อ่าเวลาฝึกซ้อมนะครับเราต้องใช้เวลาเตรียมตัวเนี่ยอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่าสองสามเดือนนะครับเพราะว่าการฝึกซ้อมค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะนะครับมันต้องใช้ทั้งทักษะ การฝึกท่าทางนะครับแล้วค่อยมาลงการใส่น้ำหนักครับผม เลยค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน
ภายในวัดบางพยอมนะคะ นอกจากจะมีเรือยาวแล้วนะคะ ยังมีอุปกรณ์ใช้สำหรับขนย้ายเรือนะคะ ก็คือรี่หรือเทรลเลอร์นะคะ ซึ่งจากการสอบถามหลวงพ่อมานะคะ ภาคเหนือนะคะ สร้างที่แรกคือที่พิษณุโลกค่ะ
เมื่อสวง รวมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง